Xenon ถ้าเป็นหลอด Xenon เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าเป็นหลอดดีๆเนี่ยใช่ไหมคะมันก็จะเป็นก๊าซ Xenon ซึ่งก๊าซ Xenon มันราคาแพงมากนึกภาพไหมแต่ถ้าเป็นหลอดถูกมันก็จะผสมก๊าซอาร์กอนเข้าไป ซึ่ง
อ่า
ค่ะ
แสงก็จะฟุ้งใส่ Projector เข้าไปเพราะ Projector เนี่ยมันจะสามารถ
ค่ะ
เดี๋ยวแสดงว่าไอ้รถรุ่นใหม่ๆที่มันใส่
ควบคุมการกระจายแสงของ Xenon ได้
Projector ก็คือมันเอาไว้คุม Xenon
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นพี่
หมายถึงว่าเราปรับระดับได้เหรอคะหรือว่า
ก็ไม่คือ Projector bi-xenon คือตรงนี้เนี่ยที่เราจำหน่ายอยู่นะเป็น Projector bi-xenon ซึ่งมันสามารถปรับระดับได้อยู่แล้ว สูงต่ำซ้ายขวาซึ่งมันเป็นสเกลที่สามารถปรับได้อยู่แล้วไงคะ
อืม อืม
เราต้องใส่เพิ่มเข้าไปต่อจากตัวไฟ Xenon
ไม่ใช่ ก็คือ Projector เนี่ยก็คือสามารถ
อีกอันหนึ่งเลย
modify ได้ในโคมเดิมของรถยนต์
อ๋อ
แสดงว่าโคมเดิมไม่มี
ไม่มี ก็หมายความว่ารถที่เขาไม่มีโคมเดิมเนี่ยเขาอยากใส่ Xenon อยากเพิ่มความสว่างให้รถยนต์
ก็
ถ้าเขาใส่
อืม
ใส่เป็นเลย
Xenon ก็อาจจะแบบว่ามันจ้ามันฟุ้งไปรบกวนคนอื่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะมีกฎหมายกำหนดด้วยว่าถ้าสมมติสว่างมากเกินไปจ้ามากเกินไป
อืมอืม อืม อืม
ไม่ได้
ตำรวจอาจจะจับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะป้องกัน
อืม
ค่ะ
ด้วยอย่างนี้ก็คือเขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อสังคมไม่ไปรบกวนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เฮ้ยพี่ถามนิดนึงจริงๆอันนี้เป็นคำถามของคนเริ่มรู้แล้วอย่างพี่อย่างน้องพี่อย่างบีมหลายๆคนเนี่ยบอกว่าติด
ค่ะ
Xenon มาแล้ว โทษทีนะโทษทีนะมันโอ๊ตมันเฮงซวยบางทีมันติดติดดับดับไฟมันดูดไฟมันช็อตรถมันรวนเป็นไหม
อ่า ก็เป็นเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพสินค้านะคะเพราะว่าบัลลาดเนี่ยคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคุณจะไปล้อเล่นไม่ได้หมายความว่าถ้าของยิ่งถูกนะของถูกไม่มีในโลกใช่ไหมพี่บี
อืม อืม
ของถูกไม่ใช่ของดีของฟรีไม่มีในโลกอ่ะที่เราแบบว่ารู้ๆกันอยู่ก็คือของถูกๆที่มาจากเมืองจีนมั่งอะไรมั่งเงี้ย
อืมอืมอืม
IC แล้วก็ PC board แล้วก็ line print อะไรพวกนี้มันจะไม่มีพวก IC คอมหรือไม่ก็เป็นพวกตัว R ที่แบบว่าคอมกระแสไฟค่ะเพราะฉะนั้น
พี่เคยเจอเขาชอบคุยว่ากันน้ำกันความชื้นกัน
ปกติถ้าสมมติว่าคุณภาพดีมันจะกันน้ำอยู่แล้วทำไมต้องกันน้ำเพราะว่ารถบางคันเนี่ยจะต้องล้างอัดฉีดใช่ไหมฮะ
อืม
ใช
ใช่
ถ้าสมมติไม่กันน้ำอย่างหน้าฝนมันกระเด็นเข้าไปใส่ข้างในห้องเครื่องมันก็ช็อตแล้วคราวนี้มันไม่ได้ช็อตตัวแค่ตัวบัลลาดอย่างเดียวร้านบางร้านก็คือเวลาที่เขาติดตั้งเขาติดตั้งแบบไม่ใช่มาตรฐานหมายความว่าไม่ใช่
่ ช็อตได้ ช็อต
อืม
แบบมืออาชีพเขาก็จะแบบว่าติดตั้งแล้วก็ติดกับตัวรถเลยนะพ่อไหม
อืม
ชนกับตัวถังเลยซึ่งรถบางคันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า
ค่ะ
ระบบไฟมันสมบูรณ์ไหมระบบไฟมันรั่วไหมถ้ามันรั่วปั๊บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับอุปกรณ์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันคือเป็นสื่อกระแสไฟอยู่แล้วมันก็ลามเข้าไปหมดโอ
อืม ใช่
โอ้อันตราย
เควันนี้ไม่เป็นไรโอเควันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่วันหน้ามันก็จะลาม ECU มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแต่พี่ถามโอ๊ตนิดนึงนี่มันกี่โวลต์เนี่ยฮะ
ก็ในการจุดอาร์คแต่ละครั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
20,000 โวลต์พี่แค่ตายแค่นั้นแหละ
20,000 โวลต์
20,000
ใช
นั่นหมายค่วามว่าถ้าเกิดว่ามันดูดหรือว่ามันรั่วก็คือช็อตเมื่อกี้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็แค่แบบตกใจเล็กน้อย
เอ๊ะอย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าเดี๋ยวพี่อยากดูว่าของจริงเนี่ยเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าพี่อยากดู
อ่า
test ว่ามันกันน้ำได้จริงไหม
อ๋อได้ได้แล้วคนนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่นั้นนะพี่บีก็คือเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูคือหลอดนะ
ค่ะ
หลอดคู่เดียวกันเนี่ย test กับบัลลาดคนละอย่างกันเนี่ยแสงที่ได้ก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ไม่เท่ากัน
เออเชื่อไหมไอ้อย่างหลอด 6,000K test กับบัลลาดแบบหนึ่งนะแล้วก็หลอด
ค่ะ
6,000K test กับ บัลลาดอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นคู่เดียวกันเลยแยกมาจากคู่เดียวกันเลยอ่ะแต่แสงที่ได้มันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าของพวกนี้มันจะอยู่ที่คุณภาพของบัลลาดด้วยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ข้องใจคุณจะ test ยังไงกันน้ำเนี่ยเอาน้ำมาพ่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แหมจุ่มไปเลย
จุ่มไปเลยแล้วไฟมันรั่วเท่าไหร่นะ
20,000 โวลต์พี่ไม่ตายก็คางเหลือง
คือตะกี้พี่มีคำฝากฝังพินัยกรรมจากบีม ศรัญญูฝากไว้กับชาบอกว่าคน test อันเนี้ยต้องเป็นชาชา
ฮะ อะไรไม่ดีอะชาตลอด
ไม่ใช่ให้เอานิ้วจิ้มเลย
โหดร้าย อะไรไม่รู้จะขึ้นรถกระบะให้ชาอยู่ข้างหลังอะไรอ่ะ
เพื่อรายการ เพื่อรายการเอาแล้วจะให้พี่กับบีมเหรอบีมเขาต้องขับพี่ต้องคอยบอกทาง ใช่ไหม
โอเค
เนี่ยอย่างเนี้ยบีมต้องช้อปปิ้งพี่ต้องนั่งฟังแล้วใครจะ test ได้ใช่ไหมต้องพี่ต้องอธิบายใช่ไหมคือผู้หญิง
ชาไม่กลัวอยู่แล้วชา
ใช่ผู้
ไม่เป็นไร
มั่นใจว่า
หญิงเก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสงสารน้องเขาน้องเขายังโสดนะเดี๋ยวโอ๊ต
ของดีจริง
อืม
เองโอ๊ตเองไม่เป็นไร
โอ๊ตเอง
อุ๊ยน้องเขายังโสด
เออเดี๋ยวตามไปเองนะ
โอเคใจ
โสดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำประโยคอะไรนะคะ
ตัด ไม่เอาแล้วพี่ถามนิดนึง ไอ้คุยกันว่าอันนี้ของดีของไม่ดีของเนี้ยเราดูกันยังไงเนี่ยไอ้เรื่องของ Xenon เอาง่ายๆก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะปัญหาเยอะมากเพราะพี่เชื่อว่ารถตั้งแต่ปีประมาณสัก2005ลงไปเนี่ยไม่มีไฟ Xenon มาให้เกือบทุกรุ่นนะแต่ถามหน่อยว่าแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยดีไม่ดีแล้วก็คุณภาพพี่จะดูยังไงหรือว่าพี่จะมั่นใจได้ยังไงเอาไม่ต้องไปวัดกับคนอื่นสมมติถ้าพี่เข้ามาเซย่ารับรองพี่ได้ยังไงว่าของคุณดี
ค่ะค่ะ อ่ะ ง่าย อ่ะ อ่ะเอางี้แล้วกันนะคะพี่บีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่า กินไฟเท่าไหร่ in out เท่าไหร่นะซึ่งถ้าเป็นของดีของมีคุณภาพแอมก็ต้องตรงโวลต์ก็จะต้องตรงนึกภาพออกไหมคะก็คือของเราเนี่ยก็คือกินไฟน้อย3.2จาก3.2แค่นั้นเอง
อ่าอ่า ครับครับครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยิ่งกินไฟน้อยๆหนึ่งไฟไม่กระชากเวลาที่แบบว่าบางคนก็ติดเครื่องเสียงเป็นแสนๆ
อือฮึ
ค่ะ
แพงๆเนี่ยใช่ไหมถ้าเราไปแบบไฟ Xenon ที่แบบคุณภาพไม่ดีบางทีมันบอกเออ3.2 3.2 แอมป์กินไฟแต่พอเปิดที7-8 แอมป์อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกป่ะคือไอ้พวกนี้มันเป็นสติกเกอร์ที่มันโกหกได้อยู่แล้วนึกภาพออกไหมมัน make ได้อ๋อแต่ของเราเนี่ยตรงใช่
อ๋อไอ้ที่เขียนตรงนี้ใช่ไหมไอ้ 3.2 ไอ้พวก เนี่ยเอานี่35วัตต์อ๋ออะไรพวกนี้คือนี่คือ
ใช่ ไอ้พวกเนี้ย Xenon ก็คือมัน35 วัตต์อยู่แล้วฮะแต่คราวนี้กินไฟมันจะกินเท่าไหร่ยิ่งกินไฟเยอะๆมันก็ยิ่งเสียเร็วไงใช่ป่ะเพราะว่ามันก็ต้องไปดึงกระแสไฟจากตรงตัวไอ้แบตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยิงอืมค่ะ
แล้วเนี่ยไอ้สายนี่คุณเอามาทำไมเนี่ย
นะ
โหมันเยอะมากเลยอ่ะ
เอาจะเอาให้ดูไง
ว่ามันยังไงพี่ก็เห็นมันไอ้สายเนี่ย
ก็คือเอาให้ดูว่าที่เอางี้ละกันคราวนี้ตะกี้เราพูดถึง Xenon อ่ะเรากระโดดข้ามไป
อืม
Projector เอามาให้ดูเพราะว่า
อืม
ทำไมลูกค้าเขาบอกว่าคือเราได้ยินหลายๆหลายๆที่ว่าเฮ้ยไปติด Projector มันจะดีหรือเปล่ามันได้ยินว่าโคมไหม้โคมละลายนะเออใช่ไหมก็คือมันมีสาเหตุหลายสาเหตุก็คือหนึ่งอ่ะเริ่มแรกหัวใจของ Projector เลย
ครับ
คือมันไม่ใช่เป็นแค่ลูกแก้วอย่างเดียวใช่ไหมฮะคราวนี้
เดี๋ยวนะคือโทษนะครับขออนุญาตแกะได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ค่ะได้
ท่านผู้ชมติดตามรายการคือต้องแกะไอ้นี่ใช่ไหมที่เรียกว่า
อ่า ใช่ใช่
Projector
ใช่ก็คืออันนี้จะเป็น
ค่ะ
Projector bi-xenon ซึ่ง
พี่ขอแกะหน่อย
มัน จะเป็น bi-xenon นี้หมายความว่ามันจะมีไฟสูงไฟต่ำ
ถ้าแกะแล้วคุณจะเก็บตังค์ก็เก็บกับรายการนะไม่ได้เก็บกับพี่นะ
ค่ะค่ะ หลังไมค์หลังไมค์
เก็บกับรายการ
อ่า อ่ะโอเคก็คือ Projector Bi-Xenon ตัวนี้หัวใจสำคัญของมันใช่ไหมมันก็จะอยู่ที่ตัวนี้ตัวนี้ก็คือตัวรีเลย์
อ่ะหัวใจกลับมาอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ตัวนี้
ไม่ใช่อยู่ที่ตัวนั้นค่ะจริงๆหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ตัวนี้อ่ะตัวรีเลย์เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยรีเลย์เนี่ยมันจะมีหน้าที่ควบคุม
เวรกรรมเข้าใจผิดมาตั้ง
solenoid ที่ควบคุมการหมายความว่าสับขึ้นสับลงหมายความว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นไฟสูงไฟต่ำใช่ไหมคะ
อือฮึ
รีเลย์คือคนเข้าไปมองที่จุดจุดนี้แต่เขาลืมมองที่จุดจุดนี้นึกภาพออกไหมอ่ะความแตกต่างอ่ะ
อือฮึ อ๋อคือตัวนี้คือกล่องชุดกล่องนี้เลย
ที่ ถูกต้อง
อืม
ก็คือถ้าเป็นของร้านเซย่าเนี่ยรีเลย์ของเราเนี่ยค่ะจะเป็นหุ้มด้วยกระดูกงู
อืม
อ๋อ
ก็คือมันจะทนความร้อนแต่ถ้าไอ้พวกอย่างเงี้ยอย่างที่ท้องตลาดทั่วๆไปซึ่งลูกค้าไม่เคยอาจจะไม่เคยสังเกตซะด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อืม
มันจะหุ้มด้วยพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยพอโดนความร้อนมันก็จะละลายเพราะว่า
ใช่ ละลาย
มันไม่ได้ทนความร้อนตรง
แตกได้ด้วยนะ
อ๋อแต่จริงๆในห้อง
จุดนี้
เนี่ย
โดยสารไอ้ห้องเครื่องมันร้อนอยู่แล้ว
ร้อนค่ะร้อนก็คือมันจะต้องคือ
อืม
security ที่สำคัญคือเราจะต้องมีกระดูกงูนะคะแล้วตัวแบบว่าหางเปิงหางปลาหรืออะไรเนี่ยมันก็สำคัญ
อ๋อฟิวคุณใส่กล่องด้วย
ใส่กล่องด้วยค่ะก็คือฟิลตรงนี้นะอันนี้ก็คือถ้าเป็นของถูกเนี่ย
อันนี้ฟิวลอย อันนี้เรียกว่าฟิวช่าง
ฟิลลอยแต่ของเราถ้าเป็นเซย่านะคะก็คือจะเป็นฟิลที่ใส่กล่องเลย
อ๋อ
ปลอดภัย
อันนี้ของเซย่าก็ใส่กล่อง
นึกภาพออกไหมคะใช่
เฮ้ยเออเจ๋งอ่ะ
จริงๆแล้วหลักการเหมือนกันแต่คือ
ใช่ไหม
ค่ะอ๋อนี่มีหุ้ม
พวกมีกล่อง protect ไว้ว่า
นี่
อ๋อค่ะ
ก็คือหัวใจสำคัญแล้วมันไม่ใช่แค่จุดนั้นพี่บีมของโอ๊ตจะมีแบบว่าตัวนี้คือกล่องสมองกลซึ่งราคาแพงมากนะซึ่งสามารถถอดได้อย่างนี้เนี่ย
อ๋อ ท่านผู้ชม
เปลี่ยนได้
ใช่
เป็นเหมือนเป็นชิปเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวถูกซึ่งเหมือนกับบัลลัดของพวกวงแหวนอะไรพวกนี้การติดตั้งมันก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันเพราะว่าร้านค้าโดยทั่วๆไปเนี่ยใช่ไหมคะก็จะมีอาจจะมีช่างใหญ่สักแค่คนนึงแล้วนอกนั้นก็เป็นอาจจะเป็นแบบว่า
เปลี่ยนไม่ได้ ลูกน้อง
ลูกน้อง
คุณไงจะบอกว่าช่างคุณเก่ง
แน่นอนอยู่แล้ว
โอเคไม่ต้องอธิบายเยอะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่างของเราเนี่ย
ที่พูดมาทั้งหมดคือ
เอา